เอ้ยเราไปต่อยมวยป่ะ
เออต่อยก็ได้วะอ้าวกดผิดอีกแล้ว
ตอนนี้กูใช้สไตล์เป็น shotgun ปันมึงลองดู
ไปกดปุ่มเลย
shotgun กูดิ มาลองดู shotgun กูดิมา
มึง ไม่กว่า เป็นจี้ป่วย
ลองดู shotgun กูดิมาปันมาเร็วๆเว้ยปัน
มันเริ่มเรียนนะ ได้ดีเซิร์ตเองนะ
มาลองดู shotgun กูเว้ยปันมาลองดู
แอมกูอีโปอ่ะ
เอ้ยมึงลงสนามมวยกับกูเลยมาเออไอเฉียวเอ้ยมึงใครเนี่ย
โทษ เดี๋ยว
เอาได้มันท้ากูเว้ยมันเอากูเว้ย
ออกไง
ตาเนวตาเนวตาเนว
เออ
กูว่ากูจะเอา shotgun ไปเล่นไก่ปันสักหน่อย
โอ้โห
ได้มาลองมวยกับมึงก่อนนี่มานี่มานี่มานี่เลย
ไอ้
เออเขาฮุกว่ะเขาแรงฮุกว่ะเขามีแรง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 ว่ะเขาฮึดอะไรเขาฮึดอะไรวะเขาฮึดอะไรวะ
ดาวซะ กับ
เขาฮึดอะไรวะ
ติอะไม่จำเป็นหรอกถูกแค่อันติเอง
โดนสิครับ โดนสิครับฮึดอะไรคุณฮึดอะไรฮึดสู้เหรอฮึดสู้เหรอ โดนเข้าไปโดนเข้าไปไอ้เตะหมัดเลย เอาฮึดสู้เขาฮึดสู้เหรอฮึดสู้เหรอ ฮึดสู้ กูจบมาแล้วบันมึงจบยังวะ
ยัง
รอ
พอดีตาราวช้าหน่อย
ยังไงครับจังหวะนี้หลบครับจังหวะนี้เนอร์เบียนฮุกขวายังไงยังไงได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าเนอร์เบียนเนอร์เบียนเนอร์เบียนต่อยขวาไปครับยับขวายับขวายับยับซ้ายยับ
โอ้ ยังไงครับ
โดนสวนคืนจังหวะนี้เอ้ยโดนน็อกฮะโดนต่อยหน้าครับทีหนึ่งเอ้ยหลบได้ครับเนอร์เบียนต่อยต่อยยับ ต่อยปึ๊บปึ๊บ
อือ
เฮ้ยเขาวีบแล้วเขาวีบแล้วต่อยด้วย
Protect my skill bro
ปึ๊บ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 เนอร์เบียนโดนสวนต่อยคืนนะจังหวะนี้ อาจจะแตกแล้วเรียบร้อยโดน ulti
โอ้โหได้ไงเออ มานี่เองชิวๆ
เฮ้ย มูฮัมหมัดอาลี เมื่อกี้
มูฮัมหมัดอาลีโอ้โห
เฮียมูฮัมหมัดอาลีเลยมึงโดนอาลีเมื่อกี้มึงโดนกู
มา
เมื่อกี้มึงโดนอาลีมึงโดนอาหลีมา
พูดอาจจะได้ตังค์เพจ
<laughs> มา
ทำไง
มึงต้องโดนช็อตตกกัน
แต่ หนู
มึง
มา
เดี๋ยวนะกูถามก่อนมึงจะตายอะไรวะ
อันไหนจะตายวะ
มึงสไตล์อะไร
อีโป
ไอ้เหี้ยอีโปเวสช็อตกัน <laughs> มึงโดนกู หมัดเมา
โอ้ the fuck is this
<laughs> หมัดปืนกลยางยืดในบันหมัดปืนกลชุบ
หมุนไหมหมุน อ๋อย่อ
หมัดปืนกลยางยืดในบัน
อ๋อ มีด้วยเหรอวะเอา
ไม่ดิโกมุโกมุโน
เลย ชอบกัน
มึงโดนโกมุโกมุโนกู โดนโกมุโกมุโนกู
อ๋อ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 
โดนโกมุโกมุโนโกมุโกมุโนโอ้ยเชี่ยเคาน์เตอร์กู หมัดปืนเจ็ดจังยืดเฮ้ยไม่โดนกู หลบหลบไอ้น้องหลบ
อือ อือ
ปืนกดยังยืด
ไอ้เหี้ยมีข้างหลังได้ด้วยไอ้ตัวแบบนี้
มึงโดนปืนกลอย่างยืดกู
ไอ้เหี้ยอะไรวะโคตรงงเลย
ไม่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 
บล็อกโคต รบูชิดเลย
ปืนกดยังยืดเอ้ย
ได้แล้วแม่งเอ้ยเอ้ย
เนอร์จีหมดแล้ว
งงมากเลยมันเดินได้ไงวะ
มึงรู้จักพลังอย่างอันนี้ไหมปาน ปัดอาร์เมอร์ไง
เอ เอ
เอาเอเนจีหมดเลยเพื่อนเอาให้เอ็นไอ้สัตว์เอ้ย
เอ อะไรครับเนี่ย เอาวะ
กูเร็วกว่าเว้ยกูเร็วกว่าเว้ย
มีไว้เหี้ย
ฉันเร็วกว่าไอ้น้องปืนกลยางยืด มึงรู้ได้ยังไง
โดนดิ
มึงรู้ได้ยังไง ปืนจะยังยืดชึบชึบ
อืม
ปืนจะอย่างยืด โอ้ยเชี่ยชิอ่า
เด็กนี้ก็
ปืนโอ้ยเชี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือจะ
เฮ้ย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 
โอ้
กูไปแล้วบายเฮ้ยไปไม่ได้กูนอนไม่ได้ กูนอนไม่ได้ กูเปลี่ยนสไตล์แล้วไอ้เหี้ยสไตล์นี่มันกาก
เอา What the fuck man
ไปสไตล์มึงเอากู
โอ้ได้อีกหนึ่งสปินเอาทำเชี่ยอะไรกูไม่เอากูไม่เปลี่ยนปีโป้
ขอสไตล์ดีๆขอสไตล์ legendary เฮ้ย
เทรดนี่อะไรวะ
มานี่มึงมาเลย มานี่
เทรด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 นะเทรดนะเทรดนะเทรดเทรดนะ
เจ็บแล้ววะ
เทรดเทรดเทรด accept trade ตัวนี้
เปลี่ยนแล้ววะ
ไม่รู้มันขึ้น trade อ่ะกูก็เลย offer อ่ะ send offer
อ๋อ เจ็บแล้ววะ
อ่ะกูจะ trade เอาแล้วไหมเดี๋ยวกู trade กู trade นี้ให้ ไอ้กู trade อันนี้ให้ นี่ spin
มันมีระบบเทรดด้วย ไงกูว่านี่ให้
นี่ เอานี่ให้ไอ้ accept
accept อะ
โยกังชิดไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยมันมีระบบไม่ด้วย
Hello the fuck is this
โคตรเรือเลย
โอเค complete what the fuck
Trade complete bro
ได้ของดีอะสุดยอดว่ะโอ้ย
เฮ้ย มึงมาเลยมามึงกูเทรดแล้วมึงโดนกูให้เดาว่ากูสไตล์อะไร
เอา นมเองใส่
เอานมกูมาใส่เออ
นี่มัน
กูสไตล์อะไรปันกูสไตล์อะไรกูเดทไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
What the fuck bro space bar ปัญหา
ไม่มันไม่ได้มีปัญหาเสียดายกูมันโอเคเรื่องนะ
เอ้ยสตาร์อะไรวะ bro
กู <laughs> รีเลย
ไอ้เหี้ย fuck ไม่แตก
spacebar กูมันโอเคนะทำไมกูดอนไม่ได้วะไอ้เวน
เหี้ยไม่แตกคาตัวเลยไม่เบะ ไม่เบะ
กูเปลี่ยน fighting style ก่อนที่จะสไตล์ที่เป็นกาก
จะได้สเกลแล้วนมสีม่วง
โอ้ spin กูมี20อิ่มอิ่ม อิ่มอิ่มเลย
ไปสีม่วง
สไตล์กาดยาวเอามาทำไม
ขายดีกว่า
เฮ้ยพันกูได้สไตล์เดิม shotgun มาทำไมเนี่ย
มาทำไม I don't know
เปิด โอเคกูได้สไตล์อันนี้กูไม่เคยใช้สไตล์อะไรไม่รู้ป่ะมาลองดู มา
คืออะไรวะไอ้เหี้ยมันตรงอีกเลยตรงงอใส่เลย
นี่เนี่ยกูสไตล์อีโป้
เอ้ย เอ้ยตาการขนมของฉันแล้ว work แน่ๆ
อะไรเวอร์วะ
นี่แหละ ไม่มี
กูดอนไม่ได้ดอนได้ละ ทำไมกูดอนถอยหลังไม่ได้วะ
เออ แต่แนวแต่แนวแต่
เฮ้ยกูดอนถอยหลังไม่ได้กูดอนได้แค่ข้างหน้า Stampede
The fuck the fuck is that?
เฮ้ย
โอ้ stamina break เสร็จค่าเออ โอ้ โอ้
เฮ้ยปุ๊บ Stampede เฮ้ย
โอ้ โอ้ เหี้ยท่าอะไรวะเนี่ยมีติดไฟด้วยอย่างเท่ The fuck
โอ้เชี่ย
แต่กูตุ้ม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 
มึงใช้หมัดอะไรไอ้น้อง
เอ้ย เอ้ยอะ
มึงใช้หมัดอะไรวะ Stampede
ไม่รู้ เชี่ยมันมีไฟด้วยอย่างเท่
กูเป็นช้าง
อัปเดตใหม่ใช่ไหมเนี่ย
กูเป็นช้างใน Blox Fruits กูเป็นช้างใน Blox Fruits ปันดู Stampede
เอ้ยมันเท่ว่ะเอ้ยมันคือท่าอะไรวะอยากได้วะ
มันสไตล์ชาร์จด้วยมัน
มีไฟด้วย
กูเป็นช้างใน Blox Fruits เว้ย
Fuck
กูเป็นผลช้าง Stampede
อืออืออือ
เย้
อือโอ้โห
ผลช้างใน Blox Fruits ไปอยู่ในเกมนี้ได้ไงวะ Stampede เลย
ไอ้เหี้ยหลบนั่นนะเว้ย หลบนั่นนะเว้ย
Stampede เอ้ย
เบรกแตกกันโอ้โอ้โอ้
โอ้ย กูดอถอยหลังไม่ได้ Stampede
โอ้ no เว้ย โอ้ no
อุ้ยอะไร ulti เหรอ ulti เหรอ
<laughs> ยังไม่ได้
เชี่ยไม่
ฆ่าละ กดฆ่าละ จ้า จะเอา
Stampede เอา
เอาโหโดนด้วยเต็มหน้าเต็มหน้าเลย
หลบ Stampede กูทำไมหลบ Stampede เชี่ยไม่ปันมันนะ
โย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 
ไม่
โจโจ โจโจ
เฮ้ย
โอ้โห
โจโจ
โอ้โห
โจโจ Stampede เอา
fuck man
กูเป็นช้างนะ Blox Fruits กูบอกแล้ว กูกินผลช้างเข้าไป
เกือบตาย
Stampede
อันติไม่สำคัญ อันติไม่สำคัญ อันติไม่สำคัญ
ไอ้เหี้ยมันอยู่นิ่งดิ
อันติไม่สำคัญ อันติไม่สำคัญ <laughs> กูเก็บใหม่ก็ได้
อันติไม่สำคัญเลย Stampede
ไม่จำเป็นทำไม stamina กูไม่หลีวะ
มึงดอทยังไงมันจะดีให้มึงไหม
เอ้ย
เหี้ยมึงอยู่นิ่งๆดิมึงโดนสแต็ปปีด
เอย โอ้ โอ้โหโคตรคุ้มไอ้เหี้ย
กูลองวีบหน่อยอุ้ยอุ้ยอ้ำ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 
คุ้ม